เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1 บาทได้ด้วยนะครับสามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปมีแม้แต่ระบบ ID Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อถ้างั้นแล้วก็ทางนี้ก็เอาจริงบ้างดีกว่าฮิซาชิมาจิสริ
必殺マジシリーズ。
มาจินา
マジ殴り。
อะไรวะเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ครั้งนะครับพี่ไซตามะเอ้ยไซตามะเอ้ยถูกแล้ว เล่นมุกอะไรวะเรียกได้ว่านะครับณตอนนี้กระแส One Punch Man ในเกม Roblox นี่มาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเริ่มจากเจ้าเกมแรกนะครับที่โด่งดังมากๆเลยครับณตอนนี้เกมมันชื่ออะไรวะนี่ครับ One Punch Man อะไรสักอย่างนะครับดูดิอะไรสักอย่างเนี่ยครับที่โด่งดังมากดูดิคนเล่น 15,000 โอ้โหแล้ววันนี้นะครับก็ได้มีเกมใหม่เข้ามานะครับ Ro-Punch Man นั่นเองครับก็เกี่ยวกับอนิเมะเรื่อง One Punch Man เนาะก็มีพวก game pass อะไรต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับเกมนี้นั้นปล่อยมาให้คุณผู้ชมได้เล่นกันแล้วนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ VIP ฟรีได้นะครับตบมือ ดีมากนะครับเพราะว่ากูก็ไม่มีเงินนะครับช่วงนี้ ตอบโจทย์มากเลยนะครับเอาละครับและนี่คือข้างในตัวเกม Ro-Punch Man นะครับนี่เป็นไงโอ้ระบบยังดีไปกด play เลยนะครับอันนี้เราจะไม่กด New Game นะเพราะว่าเรานั้นได้ทำการเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับนิดนึงเนาะนี่นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นตัวพี่นะครับสำหรับ map นี้นั้นมันสามารถที่จะมีระบบที่ค่อนข้างดีกว่า map อื่นๆนะครับก็คือเราสามารถปล่อยจุด set spawn เองได้นะครับนี่กดตรงนี้เลยปุ๊บนี่นะครับ เวลาเราตายเราก็จะมาเกิดในจุดที่เรา set spawn ไว้ไม่ไงส่วนต่อมานะครับนี่ระบบนี้เลยนะครับกด M ขึ้นมาจะเป็นstat ก่อนเข้าเกมมานะครับมันจะบอกว่าเราคลาสอะไรนะครับมันจะเป็นแบบสุ่มเนาะแล้วก็แบบเราเลือกคลาสฮีโร่มาหรือว่า villain มา rank D class อะไรประมาณนี้ส่วน stat ก็มีประมาณนั้นนะครับนั่นแหละผมไม่ต้องบอกนะว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับอันนี้ก็แบบพลังโจมตี stamina เลือดแล้วก็ วิ่งเร็วขึ้นมั้งส่วน shop นะครับนี่มันก็จะมีแบบเปลี่ยนสีแขนเปลี่ยนสีดาบนินจาอะไรต่างๆนะครับพูดแล้วก็ซื้อเลยดีกว่านะครับไปนะครับแบบพี่ค้านินจาไงสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับนี่ มา โอ้โห กูนี่อยากเปลี่ยนกลับเลยทีเดียวนะครับสีแม่งโคตรโปกก็ดีกว่าเดิมนิดนึงส่วนต่อมานะครับจะเป็น skill ตรงนี้ไว้คุณผู้ชมกดมาตรง skill นะครับเนี่ยมันจะเป็น stat point นะครับตรงนี้skill point เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากได้เจ้า skill พวกนี้เนี่ยในการกดนะครับคุณผู้ชมจะต้องกดอัพเจ้าตรงนี้ไว้นี่ครับเห็นไหม skill point มี4ป๊อปเห็นไหมมันจะลดนะครับเวลาอัพเนี่ยถ้ามันหมดหลอดจนเหลือศูนย์นะครับคุณผู้ชมก็สามารถใช้ skill ของเจ้าคานั้นๆได้นะครับซึ่งมันจะไม่นับรวมกับpoint stat นะเห็นไหมนะครับไม่นับรวมกันนะอันนี้ได้แบบเวลาเลื่อน1เลเวลจะได้ประมาณ2 point มั้งอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็อันนี้เนี่ยเวลาเป็น point skill จะได้1 point สำหรับ1เลเวลนะครับ <coughs> ง่ายๆเนาะเกมนี้นะครับไม่มีอะไรยากเลยถ้าคุณผู้ชมนั้นดูพี่นะครับเพราะพี่นั้นสอนเก่งที่สุดในโลกไอฮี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 ที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับมันจะมีปุ่มปิดเพลงด้วยนะครับนี่ก็ปิดไว้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ติดนะครับไม่ได้เงินคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูกันที่ปุ่มดีกว่านะครับเนี่ยปุ่ม spacebar 2ครั้งนะครับจะเป็นการ dash ไปนั่นเองดูผู้ชมโอ้โหโอ้โหเหมือนยิงเทอร์โบส่วนคลิกซ้ายเป็นการฟันนะครับสำหรับคลาสนินจานะครับส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเจ้าการสุ่มคลาสต่างๆในตอนเข้าเกมมาดูว่าคุณผู้ชมนั้นมีดวงแค่ไหนนะครับก็จะอยู่ที่ Super Human 10% นะครับแล้วก็นินจาอยู่ที่ 30% Esper 30% นะครับแล้วก็คลาสไซบอร์ก 10% เอเลียน 10% แต่ว่าเอเลียนนี่ยังไม่เข้ามานะจ๊ะก็ต้องรออัปเดตเนาะประมาณนี้นะครับดูว่าคุณผู้ชมนั้นเกลือแค่ไหนส่วนต่อมาจะเป็นระบบ quest นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบเจ้าตัวนี้ที่ยืนอยู่เป็น quest เริ่มต้นนะครับก็เข้าไปคุยเนาะ ก็ช่างมัน ไม่อ่านแล้วเอ้ยอ่านสักหน่อยจะได้แบบมีเนื้อเรื่องบ้างเฮ้ยมีเจ้ากลุ่มอันธพาลเนี่ยได้ทำลายเมืองแบบความสงบของเมืองแห่งนี้คุณสามารถล้างบางพวกมันออกไปจากเมืองนี้ได้หรือไม่ อ่านมั่วด้วยมานี่ครับนี่คืออันธพาลนะครับอุ้ย ขาวขาวโอ้ยโอ้ยขาวขาวเลยอุ้ย กระดอกกระเดียดแทนอ เราจะเลือกจัดการนะครับคุณผู้ชมเราจะไม่จัดการสาวๆขาวๆนะครับเราจะจัดการไอ้นี่แทนหน้าตากุนตีนหน้าตากุนตีนหน้าตากุนตีนโอ้โหตายอย่างรวดเร็วนะครับนี่อันนี้เป็น quest เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมดูนะครับนี่เป็น quest เริ่มต้นเนาะก็มาทำได้นะครับนี่ skill เฮ้ยชู มันเกิดอีหยังกับดาบของเรา ดาบกูเป็นไรก็ไม่รู้นะครับส่วนวิธีการฟาร์มนี่ก็ลากมันนะครับมารวมๆกันไว้แล้วก็ค่อยฟันทีเดียวเนาะมันแบบมันจะโจมตีได้หลายตัวพร้อมกันน่ะง่ายๆนะครับนี่ลากมาเลยแล้วก็ฟันจุบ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 แบบนี้นี่เองนะครับง่ายๆแต่ตรงเมื่อกี้มันกากเกินไปแล้วนะครับสำหรับพี่ว่ามาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะครับน่าจะแบบ มีความสูสีอะไรเงี้ยฝีมือสูสีกับพี่นิดนึงนะครับส่วนคุณผู้หญิงคนนี้นะครับเขาบอกว่ามีครอบครัวถูกทำร้ายในบริเวณนี้คุณต้องช่วยจัดการพวกมันนะอะไรประมาณนี้โอเคได้เลยนะครับแปลมั่วๆนะครับแปลไม่ได้ทุกคำนะให้เข้าใจแบบนี้ก็แล้วกันนะครับลากมันมาเลยนี่10ตัวโอ้มันถึกจังวะอุ้ยมามัดรวมมาเลยมา อะไรวะมันเก่งจังวะเนี่ยสู้มันไม่ได้เลยนะครับนี่กูเลเวลตั้ง9เลยนะเว้ยไม่ยอมอ่ะไม่ยอมรับอ่ะนี่อ่ะ อ๋อ มาดิฟัน พอแล้ว พอแล้วพอกันทีฉันจะไม่อดทนอีกต่อไปแล้วแรงร่างฮ่า ริง ร่างนี้แหละนะครับร่างที่กูไม่ใช่กูนะครับใช่มันคือรหัสคนอื่นนะครับเนี่ยเป็นไงตอนนี้รหัสนี้นั้นเลเวล65นะครับแล้วก็คลาสเอสเปอร์นะครับอย่างเทพเลยนะครับมาเป็นไงเอสเปอร์ไปเลย skill 1นี่นะครับ skill อุกกาบาตอย่างเท่นะครับแล้วก็เวลาคุณผู้ชมฟาร์มเจ้าบอสอะไรพวกนี้นะครับก็อย่าลืม set spawn ไว้ใกล้ๆเนาะนี่ครับเวลาตายก็เกิดง่ายๆนะครับ
ไม่โง่เหมือนพี่เมื่อกี้นี้
มาเมื่อกี้นี้มึงใช่ไหมโอ๊ยเผลอไปกดแปลภาษา มึงใช่ไหมโอ๊ย อย่ากดแชทขึ้นมาดิ นี่แน่มาเมื่อกี้ไอ้3ตัวนี้นะครับเอา4ตัวเลยนะครับแบบพี่ห้าวไงนะครับมาเฮ้ยเมื่อกี้เล่นผิดคนแล้วโอ๊ย อย่าห้าวเอสเปอร์เฮ้ยนี่โอ้ โอ้หายไปเลยไม่ได้เก่งหรอครับไม่ได้เก่งหรอครับรู้ไม่ได้เก่งครับหายไปเลยเด้หายไปเลยเด้ ไอ้นี่ด้วยบอส mini boss mini boss เหรอแป๊บหนึ่งรับ quest ก่อนนะครับเราจะฆ่ามันแบบ สวยเปล่าก็ไม่ได้ กูจะฆ่ามึง นี่นะวิญญาณพี่คัชชาเข้าสิงนี่โอ้โห mini boss เหมือนไก่เลยอะไรอ่ะส่วน skill นะครับนี่ skill 1นะครับของเอสเปอร์เป็นการยิงอุกกาบาต skill 2เป็นการยิงคลื่นพลังจิตนะครับไปนี่ skill 3เป็นการป๊อปทำให้คลื่นพลังจิตระเบิดรอบตัวส่วนมันน่าจะมี skill บินให้สักนิดหนึ่งไหมขี้เกียจเดินอะไรนะข้างบนนั้นมันจ้ามากนะครับมันจ้ามากต้อง set spawn ไปไหมกลัวตายมันน่าจะเก่งอยู่เป้าวะมันเลเวลโอ้โหเพลงมารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยจะอยากได้เวลที่อยู่สูงยังไงก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอกโอ้โหสาม skill ไม่เข้านิดเดียวโอ้ยโอ้ยแต่คำว่าฮักมันสั่งไอ้น็อตต้องปีนขึ้นไป เชี่ยโอ้ตัวนี้มีน้ำพุด้วยนะครับน้ำพุที่ไม่มีน้ำพุนะครับไหลลงมาอย่างหลอยลินเอ้ย ไหลลินนะครับประมาณนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับเพราะว่าเรามีธุระกันด้วยเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับแมปดีจะจัด